สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวียามาเยอะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 สายคหกรรมเลขที่ 2 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอดอกกระเจียวปทุมมาบัวสวรรค์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักชื่อดอกไม้หรือว่าสรรพคุณของมันนะคะ ก็ขอเชิญชมดอกไม้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มพวกเราจะมานำเสนอดอกกระเจียวนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่ล้มลุกสกุลเดียวกันกับขมิ้น หรือว่าข่าหรือว่าขิงนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อนนะคะ กระเจียวจะจำศีลอยู่ใต้ดินและออกดอกอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูฝนนะคะ ซึ่งลักษณะดอกของมันก็คือปากกลีบดอกจริงก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนก้านของช่อดอกไม้นะคะก็จะยาวนะคะ ส่วนช่อดอกไม้จะสูงกว่าระดับทรงพุ่มนะคะ ซึ่งประโยชน์ในการรักษาโรคก็คือใช้เป็นยาขับลมในกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอดอกกระเจียวปทุมมาบัวสวรรค์แล้วนะคะ บ๊ายบาย